จีนตบโหดชนะญี่ปุ่น สามต่อศูนย์ เซตครองเหรียญทองเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ที่เมืองหางโจวประเทศจีน วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีชิงชนะเลิศระหว่างทีมจีนชุดสีขาวและทีมญี่ปุ่นชุดสีน้ำเงิน ทีมจีนนำโดยหยวนซินเย่และหลี่หญิงหญิงที่สูงดุจปราการกำแพงเมืองจีน แน่นอนที่สุดทีมจีนต้องจัดหนักจัดเต็มเนื่องจากว่าตัวเองเป็นเจ้าภาพ และผลงานของคัดเลือกโอลิมปิกก็ไม่ค่อยดีนัก ตบสาวญี่ปุ่นเสียเปรียบในเรื่องของรูปร่าง แต่ก็ได้เปรียบในเรื่องของความไวและทักษะสูง ประเดิมเซตแรกสาวจีนระดมใส่ทันทีชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบห้า สกอร์เหมือนตบสาวไทยโดนในเซตที่ สาม เลย เซตสอง เซตสาม ญี่ปุ่นสู้เต็มที่แล้ว แต่ก็สู้หยวนซินเย่และหลี่หญิงหญิงไม่ได้ แพ้ไป ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด จีนชนะญี่ปุ่น สาม เซตรวดครองแชมป์เหรียญทองเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ชนิดที่ว่าทัวร์นาเมนต์นี้ไม่เสียเซตให้ทีมใดเลย